โอเมกามอน สุดยอดร่างวิวัฒนาการจากการรวมร่างของดิจิมอน หนึ่งในรอยัลไนท์ที่แข็งแกร่งที่สุด ประวัติตัวละครและรูปแบบแต่ละร่างของโอเมกามอนมีอะไรกันบ้าง วันนี้ Mighty Cass Channel จะพาทุกๆท่านไปรู้จักร่างแต่ละร่างของโอเมกามอนกันนะครับ คำเตือน เนื้อหานี้มีการสปอยข้อมูลเนื้อเรื่องอนิเมะบางส่วนและมังงะ ใครที่ยังไม่ได้รับชมและกลัวเสียอรรถรส สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ โอเมกามอน สุดยอดดิจิมอนร่างพิเศษที่เกิดจากดิจิมอนร่างเมกาสองตัวรวมเข้ากับพลังความดี ถือกำเนิดเป็นดิจิมอนที่แข็งแกร่งเกิดขึ้น โดยในข้อมูลโอเมกามอนนั้นจะปรากฏตัวในสองฐานะด้วยกัน ได้แก่โอเมกามอนของเหล่าเด็กที่ถูกเลือก และในฐานะรอยัลไนท์มันเป็นดิจิมอนที่มีขีดจำกัดด้านการรบสูงเป็นอย่างมาก จึงถูกเรียกว่าโอเมกามอน Legendary Warrior หรือนักรบในตำนานแห่งจุดจบ ผู้ถือครองโอเมก้าอินฟอร์สซึ่งเป็นพลังที่จะทำให้โอเมกามอนนั้นสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ต่างๆ หรือสถานการณ์ล่วงหน้าได้ทำให้โอเมกามอนมีศักยภาพด้านการรบที่สูงกว่าดิจิมอนทั่วไปหลากหลายเท่า ก่อนที่โอเมกามอนนั้นจะส่งต่อพลังโอเมก้าอินฟอร์สไปยังโอเมก้าชาวมอนในที่สุดนั่นเอง เรามาดูลักษณะแต่ละรูปแบบของโอเมกามอนกันนะครับ หนึ่ง โอเมกามอน ดิจิมอนร่างเมกาประเภทวัคซีน สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์ วิวัฒนาการร่างมาจากการรวมร่างของสองดิจิมอน ได้แก่ วอร์เกมอน และเมทัลการูรูมอน ปรากฏตัวในสองฐานะด้วยกันได้แก่ โอเมกามอนของเหล่าเด็กที่ถูกเลือกที่เขาต่อสู้กับเดียโบโรมอน และในฐานะผู้นำรักษาการแทนหนึ่งในสมาชิกของรอยัลไนท์ โดยโอเมกามอนนั้นเป็นการรวมร่างแห่งความหวัง เนื่องจากโอเมกามอนนั้นเป็นดิจิมอนร่างพิเศษที่เกิดจากดิจิมอนร่างเมกาสองตัวรวมเข้าด้วยกัน ทำให้มันเป็นดิจิมอนที่มีขีดจำกัดด้านการรบสูงเป็นอย่างมาก จากการถือครองพลังโอเมก้าอินฟอร์สซึ่งภายหลังโอเมกามอนจะได้มอบพลังโอเมก้าอินฟอร์สให้แก่โอเมก้าชาวมอนในที่สุด สอง โอเมกามอนร่าง X Antibody หรือโอเมกามอน X ดิจิมอนร่างเมกาประเภทวัคซีน สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์วิวัฒนาการร่างมาจากสายการที่โอเมกามอนได้รับ X Antibody เข้าไป หรือการรวมร่างของสองดิจิมอนได้แก่วอร์เกมอน X และเมทัลการูรูมอน X โดยจะมีพลังและขีดจำกัดที่สูงขึ้นจากร่างต้น รวมไปถึงพลังโอเมก้าอินฟอร์สที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้ประสาทสัมผัสและการรับรู้การคาดการณ์เหตุการณ์ต่างๆ รวมไปถึงการกระทำล่วงหน้าได้มากขึ้น โดยท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งที่เพิ่มมานั่นก็คือ All Delete จะเป็นการใช้ดาบของเกรซอสทะลวงเข้าไปอย่างศัตรู โดยทำให้ทุกสิ่งที่เกรซอสสัมผัสถูกลบหายไปดังชื่อ All Delete นั่นเอง สาม โอเมกามอนสวาชดิจิมอนร่างเมกาประเภทวัคซีน สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์ วิวัฒนาการร่างมาจากสายการรวมร่างของสองดิจิมอนได้แก่วอร์เกมอนบวกเมทัลการูรูมอนรวมเข้ากับของเหลวปริศนา Black Digitron โดยลักษณะต่างๆของโอเมกามอนสวาชจะคล้ายคลึงกับโอเมกามอนร่าง normal แต่จะมีสีดำทมิฬซึ่งร่างโอเมกามอนสวาชจะมีพลังการโจมตีและพลังการรบที่มากขึ้น แต่จะต้องแลกกับความเร็วที่ลดลง โดยจะคงสภาพอยู่ในร่างนี้ได้ชั่วคราวเท่านั้น มีดาบเกรซอสที่ปลายดาบเปลี่ยนจากคำว่า All Delete จะเปลี่ยนเป็นคำว่า Termination มีท่าไม้ตายได้แก่การูรูแคนนอนและเกรซอสนั่นเอง สี่ โอเมกามอนสวาร์ดีฟีดดิจิมอนร่างเมกาประเภทไวรัส สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์วิวัฒนาการร่างมาจากสายโอเมกามอนสวาที่ถูกใครบางคนฉีดเชื้อไวรัสเข้าไป โดยตัวของโอเมกามอนสวาร์ดีฟีดคือโอเมกามอนสวาที่ได้รับเชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกาย จากใครบางคนทำให้ร่างกายเกิดการวิวัฒนาการ ซึ่งทำให้ตัวของมันทรุดโทรมและไม่สามารถรักษาได้ เนื่องจากตัวของมันดั้งเดิมแล้วร่างกายของโอเมกามอนนั้นเป็นดิจิมอนประเภทวัคซีนทำให้เชื้อไวรัสและความเป็นวัคซีนที่ยังหลงเหลืออยู่ในร่างกายเกิดการตีกันทำให้ร่างกายเกิดการทรุดโทรมนั่นเอง เหลือแต่ความบ้าคลั่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่ และจะโจมตีใส่ศัตรูอย่างไร้ความปราณี โดยลักษณะที่เปลี่ยนไปจากเดิม ได้แก่ดาบเกรซอสที่ปลายดาบจะเปลี่ยนจากคำว่า Termination เป็น Terminate มีท่าไม้ตายใหม่ได้แก่เกรซอส Spiral ห้า โอเมกามอน อัลเทอร์เอส ดิจิมอนร่างเมกาประเภทไวรัส สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์วิวัฒนาการร่างมาจากสายการรวมร่างของสองดิจิมอน ได้แก่บริสเกมอนและเครสการูรูมอน เกิดจากการรวมร่างของซับสปีชีส์ของวอร์เกมอนและเมทัลการูรูมอน ได้แก่บริสเกมอนซึ่งเป็นสายย่อยของวอร์เกมอนและเครสการูรูมอนซึ่งเป็นสายย่อยของเมทัลการูรูมอนรวมเข้าด้วยกัน แม้ว่าร่างนี้จะเป็นโอเมกามอนที่แยกสายออกมาที่ไม่ใช่รอยัลไนท์แต่ประสิทธิภาพและพลังการทำลายล้างไม่ด้อยไปกว่าโอเมกามอนร่างรอยัลไนท์เลย คุณสมบัติและความแข็งแกร่งต่างๆของโอเมกามอนอัลเทอร์เอสยังคงมีความแข็งแกร่งมากเท่าเดิม การกำเนิดของมันยังคงเป็นปริศนา แม้ว่าดิจิมอนตัวนี้จะเป็นการรวมร่างผสมผสาน แต่เราไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าเกิดจากเหตุการณ์และเจตจำนงของใคร ความปรารถนาของใครก็ตาม ยังคงไม่ชัดเจนถึงที่มา โดยลักษณะที่เปลี่ยนไปจะได้แก่การูรูแคนนอนจะเปลี่ยนเป็นการูรูซอสและเกรซอสจะเปลี่ยนเป็นเกรแคนนอนนั่นเอง ซึ่งมีท่าไม้ตายได้แก่การูรูซอสและเกรแคนนอน หก โอเมกามอนอัลเทอร์บี ดิจิมอนร่างเมกาประเภทไวรัส สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์ วิวัฒนาการร่างมาจากสายโอเมกามอนอัลเทอร์เอสหรือโอเมกามอนสวาชดีฟีดรวมเข้ากับแบล็กดิจิทอนและเอนติตี้ที่เป็นปริศนา เกิดเป็นนักรบโอเมกามอนทมิฬที่มีความแข็งแกร่งและชั่วร้ายที่สุด โดยความแข็งแกร่งนี้ต้องแลกมากับจิตใจที่ชั่วร้ายและการสูญเสียตัวตนไปเหลือเพียงความคลุ้มคลั่งพร้อมที่จะสังหารศัตรูและมิตรให้สูญสิ้นไป โดยลักษณะภายนอกจะมีความคล้ายคลึงกับโอเมกามอนอัลเทอร์เอส โดยดาบของการูรูจะมีลักษณะที่เปลี่ยนไปเป็นสองแฉกและออร่าความบ้าคลั่งที่ปกคลุมทั่วร่างกายนั่นเอง ท่าไม้ตายใหม่ที่เกิดขึ้นได้แก่เกรย์แคนนอนเรลกัน เจ็ด โอเมกามอน Merciful Mode ดิจิมอนร่างเมกาประเภทวัคซีน สายพันธุ์นักรบศักดิ์สิทธิ์ วิวัฒนาการร่างมาจากสายการรวมร่างของ เจ็ด ดิจิมอนเข้ากับโอเมกามอน ได้แก่โอเมกามอน รวมร่างเข้ากับโฮโอมอน โรสมอน เฮราเคิลคาบุเทริมอน ไวส์มอน เซราฟิมอน และโฮริดามอน การรวมร่างแห่งปาฏิหาริย์ ด้วยเจตจำนงอันแรงกล้าถือกำเนิดเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่เกิดขึ้น ซึ่งมีความแข็งแกร่งที่สุดของเหล่าโอเมกามอน นั่นก็คือโอเมกามอน Merciful Mode โหมดแห่งความเมตตา ที่มีความแข็งแกร่งในระดับต้นๆของจักรวาลดิจิมอน โดยร่างนี้จะมีปีกสีขาวทั้งสองข้าง และกลายร่างเข้าสู่โหมดนี้ด้วยความโศกเศร้า และเจตจำนงแห่งความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะและกำจัดสิ่งชั่วร้ายให้หมดสิ้นไป เกซอสจะกลายเป็นดาบยาวคล้ายคาตานะดาบญี่ปุ่น ฟาดฟันศัตรูแบบไม่ยั้งด้วยความเมตตา ด้วยท่า Fearsome Blade และท่าปืนใหญ่ Grand Full Cannon นั่นเอง นี่ก็จะเป็นร่างทั้งหมดของเหล่าโอเมกามอน หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ฝากกด like กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม และเป็นกำลังใจให้ผมช่อง Mighty Cash ในการทำคลิปต่อๆไป หากมีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดไป ทางเราต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ